หุ้นกู้บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนนะครับออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวน 6 ชุดด้วยกันนะครับโดยชุดที่มีอายุสูงที่สุดคืออายุ 10 ปีอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4.8% นะครับเป็นหุ้นกู้ระดับ A บวกนะเสนอขายกับประชาชนเป็นการทั่วไปด้วยนะครับโดยบุคคลธรรมดานะครับที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันต้องจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นเพราะนั้นประชาชนทั่วไปใครสนใจนะครับหุ้นกู้บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนนะครับไม่พลาดห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนนะครับยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนนะครับเปิดให้จองซื้อวันที่ 2 3 และ 6 พฤศจิกายน 2566 นะครับมีเวลาเตรียมตัวและมีเวลาศึกษาข้อมูลนะครับแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนะครับ หุ้นกู้บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนมีดังนี้นะครับชุดที่ 1 อายุ 1 ปีอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณนะครับ 3.12 ถึง 3.22% ต่อปีนะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี 2567 ยังไม่เคาะอัตราดอกเบี้ยที่แน่นอนชุดที่ 2 หุ้นกู้อายุ 3 ปี 3 เดือนอัตราดอกเบี้ยคงที่โดยประมาณ 3.7 ถึง 3.85% ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 2570 นะครับ ชุดที่ 3 นะครับอายุ 5 ปีอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณ 4 ถึง 4.15% ต่อปีนะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 ชุดที่ 4 อายุ 7 ปีอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณ 4.35 ถึง 4.45% ต่อปีนะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี 2573 ชุดที่ 5 นะครับอายุ 10 ปีอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณ 4.5 ถึง 4.8% ต่อปีนะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2576 นั่นเองนะครับโดยเสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปโดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะบุคคลทั่วไปเท่านั้นและยังมีหุ้นกู้ชุดที่ 6 นะครับยังไม่เคาะอัตราดอกเบี้ยที่แน่นอนหุ้นกู้อายุ 2 ปี 6 เดือนนะครับ โดยเสนอขายเฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับไม่รวมผู้ลงทุนที่เป็นบุคคลธรรมดานะเฉพาะชุดที่ 6 นะครับ นอกนั้นนะครับทั้ง 5 ชุดนะสำหรับบุคคลธรรมดานะครับประชาชนทั่วไปก็สามารถจองซื้อได้นั่นเองอันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้ A บวกแนวโน้มอันดับเครดิตคงที่โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2566 นะครับผู้ออกหุ้นกู้จะมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้โดยโครงการหุ้นกู้อยู่ภายใต้นะครับ โครงการหุ้นกู้บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนปี 2566 วงเงิน 280,000 ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นโครงการหุ้นกู้ของผู้ออกหุ้นกู้ที่จะออกและเสนอขายหุ้นกู้ภายในรอบ 2 ปีนะครับผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนธนาคาร UOB จำกัดมหาชนนะครับการเสนอขายหุ้นกู้ครั้งนี้ขอสงวนสิทธิ์ในการเสนอขายสำหรับบุคคลบางลักษณะนะครับผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะครับ ระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้นะครับวันที่ 2 3 และ 6 พฤศจิกายน 2566 นั่นเองนะครับโดยมาดู fact sheet กันหน่อยนะครับ fact sheet บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนนะครับระดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ 2 นะครับใน 8 อันดับความเสี่ยงก็ถือว่าเสี่ยงต่ำนะครับความเสี่ยงของหุ้นกู้นะครับมี 4 ประการหลักๆนะครับ 1. ความเสี่ยงเกี่ยวกับข้อพิพาทนะครับ 2. ความเสี่ยงเกี่ยวกับการมีหนี้สินนะครับเพราะว่าณ 30 มิถุนายน 2566 นะครับอ้างอิงตามข้อมูลการเงินรวมเสมือนกลุ่มบริษัทนะครับเงินกู้จำนวน 376.8 พันล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นจากจำนวน 353.7 พันล้านบาทณสิ้นปี 2565 จากการกู้ยืมนะครับเพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนการขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงสำหรับการจ่ายค่าใบอนุญาตคลื่นความถี่ทั้งนี้กลุ่มบริษัทอาจมีแผนในการจัดหาเงินทุนผ่านการกู้ยืมเงินนะครับและการออกตราสารหนี้นะครับจึงมีความเสี่ยงจากการที่ไม่สามารถจัดหาเงินทุนได้เพียงพอสำหรับการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยในแต่ละปีหรืออาจจะมีผลกระทบนะครับต่อการขยายการลงทุนในอนาคตได้นั่นเอง 3. ความเสี่ยงจากการชำระค่าใบอนุญาตที่ใช้คลื่นความถี่บริษัท True Move H Universal Communication จำกัดนะครับ TUC เนี่ยมีภาระทางการเงินสำหรับการแบ่งชำระเงินค่าใบอนุญาตนะครับใช้คลื่นความถี่ 700 นะครับของทั้ง 2 บริษัทเมื่อปี 2573 จำนวนเงินทั้งสิ้น 28.1 พันล้านบาทนะครับความถี่ย่าน 900 นะครับจนถึงปี 2568 นะครับและปี 2570 ตามลำดับจำนวนเงินรวม 41.9 พันล้านบาทและสำหรับนะครับ TUC นะครับความถี่ย่าน 2,600 นะครับจนถึงปี 2573 จำนวนรวม 16.1 พันล้านบาทนะครับบริษัทวางแผนที่ใช้เงินลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้การลงทุนได้ประโยชน์สูงสุดโดยมุ่งเน้นไปที่ 5G เพื่อเพิ่มความครอบคลุมนะครับและประสบการณ์จากการใช้บริการของลูกค้า ทั้งนี้บริษัทมีวัตถุประสงค์เพื่อรักษาระดับอัตราเงินทุนต่อยอดขายนะครับในระดับเดียวกับมาตรฐานโลกนั่นเอง แล้วก็ 4 ความเสี่ยงด้านการนำช่องทาง True Money Wallet นะครับมาใช้ในการทำธุรกรรมเกี่ยวกับหุ้นกู้ของบริษัท หากเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ไม่สามารถทำธุรกรรมชำระค่าจองซื้อหุ้นกู้ ผ่านช่องทาง True Money Wallet ได้ หรือเกิดความล่าช้าหรือข้อพิพาทในการทำธุรกรรมผ่านช่องทาง True Money Wallet ขึ้นนะครับ อาจทำให้ผู้ลงทุนที่ต้องการลงทุนในหุ้นกู้ชุดที่เกี่ยวข้องนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน True Money Wallet ไม่สามารถเข้าลงทุนในหุ้นกู้ดังกล่าวได้นั่นเองนะครับ โดยประมาณนี้นะ คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุน และความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ แต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร 0900 ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละ1ไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ